จากการทำงานที่ผ่านมาเกือบ ห้า ปีนี้ก็ต้องบอกว่า ไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่สูงมาก แม้ว่าเราอาจจะไม่ใช่เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานเช่นอียิปต์ จีน อินเดีย กรีซ หรือโรมันก็ตาม แต่เราก็มีวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์และก็สืบทอดมา
กว่า สี่สิบ ปีที่ชายผู้นี้มองศิลปะวัฒนธรรมไทยเปลี่ยนผ่านตามเวลา และตระหนักเสมอว่า มรดกทางวัฒนธรรมคือสมบัติของคนทั้งชาติ ร่วมสัมผัสความเป็นไทย ภูมิใจกับมรดกวัฒนธรรม ผ่านมุมมอง ความคิด และชีวิตของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านนี้ได้ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไม คนไทยถึงต้องรักษาสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไว้เพื่อคนรุ่นต่อไป